บล็อก bedrock มันไม่สามารถเอามาใช้ได้นะ โอเคครับผมอ้าวไม่นะ มันลอกไปแล้วอุ้ยเพชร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 ทุกคนผมเจอเพชร I am good luck โชคดีโอ้เจอเพชร oh my god ผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับผมแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆแล้วนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้กดติดตามมีตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเยอะมากๆโอเคครับถ้าทุกคนกดกันหมดแล้วเนี่ยผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆงั้นเราไปดูคลิปกันเลยครับผมเอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านชาว มายคราฟกันเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมแตมเมอร์แล้วก็เกม มายคราฟกันอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมมีหลายคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากพี่แตมกลับมาเล่นเอาชีวิตรอดที โอเคได้จัดไปเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ทำให้นะฮะแต่ว่าการเอาชีวิตรอดครั้งนี้ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนการเอาชีวิตรอดแบบปกติหรือแบบคนทั่วไปนะครับที่เขาจะเอาชีวิตรอดจริงๆจังๆหรือบางคนก็ชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าหรือบางคนก็ชีวิตรอดโดยใช้ mod แบบเผอเอ้ยเพิ่มเพิ่มเติมอะไรเข้ามานะครับเผลออะไรล่ะ แต่วันนี้เนี่ยที่ผมจะเอาเพิ่มมานะครับนั่นก็จะเป็น Data Pack นะฮะซึ่งเอาชีวิตรอดในแต่ละคลิปของผมเนี่ยจะเรียกว่าเป็นวันแบบคลิปเนี้ยผมจะเรียกว่าเอาชีวิตรอดวันที่หนึ่งแล้วก็ ถ้าเป็นคลิปที่สองก็จะเรียกว่าเอาชีวิตรอดวันที่สองนะฮะก็คือเอาชีวิตรอดในวันที่ผมมานั่ง cast เกม Minecraft จริงๆจังๆนะครับผมก็เอาเป็นว่า ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้หน่อยได้หรือเปล่าครับสำหรับใครที่อยากดู Minecraft เอาชีวิตรอดนะฮะคือแล้วผมเนี่ยได้ทำการลง Data เอ้ย Data อะไรล่ะ Data Pack นะฮะคือแต่ละคลิปของเราเนี่ยเราจะสุ่มลง Data Pack นะครับผมหรือบางคลิปก็จะไม่ลงนะฮะอ่าจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมมันจะสนุกกว่าเดิมหรือเปล่านะเพราะว่าชีวิตรอดแบบปกติเนี่ยมีคนทำเยอะแล้วนะฮะเอาชีวิตรอดแบบปกติเฉยๆนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเอาชีวิตรอดโดยการที่เราจะเพิ่ม Data Pack เข้ามาซึ่ง Data Pack ที่ผมเพิ่มเข้ามาในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็น Data Pack ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วคือสนุกมากนะฮะโอเคครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะขอครับโต๊ะครับอ่าโต๊ะครับนี่เป็นสิ่งจำเป็นของเราเลยนะเนี่ยชแวบครับมาแล้วก็เราจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำทำขวานอ่าทำขวานแล้วก็ทำ pickaxe นะครับผมสวยเอาขวานมานะฮะไปเดี๋ยวเรา อ่ามาดูที่ว่าเราควรไปทางไหนดีนะฮะโอ้โหตรงนี้ผมมาเกิดในที่ไหนวะเนี่ยว่าตรงนี้มีทะเลด้วยผมชอบทะเล ผมรักทะเลเรามาอยู่ทะเลหลายปีหลายปี <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ยตรงนี้มีแกะด้วยนะฮะเดี๋ยวขอเอาแกะไปอันนี้ก่อนทำเตียงนะฮะโอเคครับสวยงามสวยงามปึ๊บโอเคครับผมสวยงามไก่โอเคครับเดี๋ยวเราขอฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อเอาเป็นไปประทังใน การชีวิตรอดวันแรกของเรากันก่อนเลยนะครับผมไปครับผมโอ้ตอนนี้ตัวเราเริ่มหิวแล้วนะเดี๋ยวได้เวลาไปขุดองขุดหินมาทำเตาเผาแล้วนะฮะแม่เกิดมาแล้วก็เจอกงเจอแกะนี่มันนับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับทุกคนนับว่าเป็นอู้ตรงนี้เป็นทะเลงั้นเหรอว้าวตรงนี้เป็นเออมีม้าด้วยโอ้ผมชอบทะเลมากเลยนะครับเนี่ยชอบทะเลเหลือเกินเหลือเกินโอ้อยากกินสาหร่ายทอดเข้ามาทันทีเลย โอเคฮะเดี๋ยวขอหาเหมืองก่อนว้าต่อฟักตัวเริ่มหิวแล้วตรงนั้นมี sugar cane นะฮะเดี๋ยวขอไปเก็บ sugar cane แป๊บหนึ่งแป๊ดแดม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 เก็บ sugar cane มาฮะเรียบร้อยสวยงามครับผมเอ้ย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 ผมเจอหมู่บ้านครับทุกคนโอ้โห รอดตายแล้วครับในวันแรกผมรอดตายแล้วผมรอดตายแล้วโอ้โหตัวกำลังหิวพอดีว้าวตรงนี้มีข้าวด้วยขอโดเลยละกันขอโดเลยละกันโอเคครับโดไปเดี๋ยวขอปลูกคืนให้นะฮะไหนมาดูซิว่าในบ้านมีอะไรหรือเปล่านะครับอ๋อมีเตียงขอเตียงหน่อยละกันโอเคครับสวยโอ้โหเจอหมู่บ้านโคตรดีโอเคครับไปต่อไปต่อตรงนี้มีฟางนะฮะขอโดเลยละกันฟางสวยงามฮะสวยงามสวยงามขอโดเลยขอโดเลยสวยสวยเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยต้นนี้ต้นอะไรวะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้าวปกตินะฮะข้าวปกติเดี๋ยวเราจะคืนไปข้าวปกติคืนไปครับผมอันนี้ต้นอะไรเนี่ยอ๋อแครอทแครอทบีทรูทโอ้โหสวยมากสวยมากสวยมากแครอทบีทรูทแครอทบีทรูทเดี๋ยวขอมันฝรั่งนะฮะโอเคเผื่อเราไปที่อื่นนะฮะเราจะไม่อยู่แค่หมู่บ้านนี้นะฮะขอเตียงเหลืองละกันนะมันจะได้มีสีสันหน่อยนะครับผมอ่ะเอาคืนไปแล้วก็ว้าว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 แจ่มแมวแจ่มแมวโอเคครับผมเราก็จะทำการคราฟขนมปังไปเลยขนมปังเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นขนมปังที่เราจะใช้กินตลอดการเดินทางของเรานั่นเองสามสิบสามก็ถือว่าได้อยู่นะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับเยอะไม่น่าเกลียดเลยล่ะโคตรเยอะ
Okay.
<laughs> โคตรเยอะจะบอกว่าน่าเกลียดอีกเหรอโอเคครับผมบ้านหลังนี้ล่ะว้าวมีอะไรเนี่ยเอ้ยมีลุงคนนี้ด้วยแลกอะไรไม่ได้นะไปฮะไปต่อไปต่อไปต่อมีบ้าน blacksmith ปะเนี่ยหมู่บ้านเนี้ยโอ้โหแต่มีอันนี้เยอะมากเลยขอเก็บต่อหน่อยละกันขอฆ่าหมูไปกินหน่อยละกันนะฮะฆ่าหมูไปกินหน่อยละกันโอเคทำไมหมู่บ้านนี้มันอุดมสมบูรณ์จังแวะฮะโคตรอุดมสมบูรณ์เลยโอ้โคตรแจ๋ว วู้ฮู้ตรงนี้มีที่ใส่น้ำด้วยนะฮะขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยว้าวตรงนี้มีเกาะนะฮะซึ่งเราเอาดีปะวะขอโดหน่อยละกันนะฮะไหนๆก็ถือว่าเป็นวันแรกแล้วไม่มีอะไรแล้วนะฮะเฮ้ยตรงนี้มีตัวอะไรแรกของเนี่ยว้าวโคตรกากเลยโคตรกากเลยตัวนี้แรกอะไรเนี่ยอ๋อทำไมมีแต่ตัวกากๆอ่ะว้าว What the fuck มีแต่ตัวกากๆไปดีกว่า ไปหาเหมืองลงแป๊บเวลาจะไปไหนเนี่ยเจอโอ้โหเจอแกะมันดีกว่าที่ผมเคยเอาชีวิตรอดมาหลายๆครั้งเลยฮะปกติจะหาแกะไม่ค่อยเจอนะฮะโอเคครับผมโอเคนี่นะนี่นะนี่นะนี่นี่นะเรียบร้อยเรียบร้อยได้มาแล้วฮะอ้าวแต่เรามีเตียงแล้วดิวะโอ้มันสงสัยชินนะฮะปกติไม่มีเตียงใช้เลยเนี่ยชีวิตรอดวันแรกเนี่ยวันนี้มีเตียงแล้วมันก็รู้สึกโชคดีหน่อยโอ้โหตรงนู้นเป็น biome swampland ฮะทุกคนหรือ biome น้ำเน่าที่ตอนกลางคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเราจะเจอกับ slime นะฮะโอ้ต้องบอกเลยว่าแจ๋วมากแจ๋วมากโอเคแต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากลงเหมืองมากกว่านะอยากลงเหมืองมากๆเลยทำไมไม่มีเหมืองเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเอ้ยโอ้โห ตรงนู้น เฮ้ย biome jungle เหรอทุกคนฮะ biome jungle โอ้โหโคตรชอบเลยค่ะโคตรชอบเลยครับลูกพี่ผมเลยอย่างชอบโอเคแต่ตอนนี้รู้สึกว่าใกล้มืดแล้วนะฮะเวลาอ่ามีถ่านมีถ่านขอแวะเก็บขอแวะเก็บถ่านก่อนนะครับผมโอ้โหขุดช้ามาก ขุดช้าเหลือเกินทำไมนายช่างขุดช้าเหลือเกินล่ะขุดช้ามากนะฮะทุกคนมันขุดช้ามากนะฮะ โอเค ว้าขุดช้าเหลือเกินเดี๋ยวขอเอา pickaxe หินมาก่อนนะฮะเออผมลง Data Pack pickaxe มานะฮะทุกคนไม่รู้ว่า pickaxe หินเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยอ่าแปดคูณสามนะฮะ โอเคครับต้องใช้ยี่สิบกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะขุดบล็อกหินมาประมาณยี่สิบกว่าบล็อกนะฮะทุกคนโอเคครับครบหรือยังวะโอเคน่าจะครบแล้วนะฮะตอนนี้ใกล้มืดแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเอาไม้มา craft แท่งไม้นะฮะและเราก็จะทำ
Okay.
pickaxe มานะครับผมมาหนึ่ง สอง หนึ่งแล้วก็ เอ่อเอาไปให้หมดเลยแล้วกันโอเคพอได้มาหมดแล้วนะทุกคนให้เราเนี่ยเอา pickaxe นะฮะไปรวมกันเลยครับผมเอา pickaxe ไปรวมกันนะฮะมาดูกันว่ามาดูกันโอ้โหขาดอีกหนึ่งมารวมกันโอ้ไม่ได้เหรอเฮ้ย pickaxe pickaxe หินไม่ได้นะฮะน่าจะต้องใช้เหล็กนะครับผมทุกคนโอ้ไม่นะโอ้ไม่ได้ไม่ได้น่าจะใช้ pickaxe เหล็กนะครับโอเคเดี๋ยวผมต้องไปตามหาเหล็กนะฮะโอเคครับตอนนี้เริ่มมืดแล้ว oh my god นึกว่าใช้ pickaxe หินได้นะฮะโอ้โทษทีอ่าผมเจอหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะฮะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่าเออลืมไปว่าทำไมผมยังมองสว่างอยู่นะฮะเพราะว่าไอ้นี้เพราะว่าผมไปปรับตัวเกมมาตั้งแต่ที่ผมเคยรีวิว mod รีวิว map รีวิวอะไรแล้วนะฮะผมไปปรับแกมมาในตัวเกมไงมันทำให้ภาพในตัวเกมเนี่ยสูงขึ้นนะฮะพอเอ้ยพอทำให้ภาพในตัวเกมสูงชัดขึ้นเนี่ยมันเลยแบบไม่ต้องปักท็อตก็มองเห็นนะฮะแม่งเลยนี่มันเป็นการเอาชีวิตรอดที่แบบผิดเพี้ยนไปหมดเลยฮะเออเราไม่ชอบเราไม่ชอบตามใครอยู่แล้วครับผมเราเนี่ยชอบแตกต่างนะฮะความแตกต่างโอ้โหทำไม biome มันเพียบพร้อมโอ้เบอร์ลงเบอร์รี่เชอร์ลงเชอร์รี่ jungle แตงโมแตงโมมะละกอกล้วยส้มโอ้โห หมู่บ้านนี้ใหญ่มากเลยเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราจะพักกันที่หมู่บ้านนี้ก็แล้วกันนะฮะโอเคนอนแม่งตรงนี้แหละ <laughs> นอนแม่งตรงนี้แหละครับทุกคนนอนไปโอเคครับตื่นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราขอสำรวจหมู่บ้านต่อไปเลยนะครับผมว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยมีอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะโอเคตรงนี้มีกล่องโอ้โหขอเหล็กมาโอ้อ่านมาเยี่ยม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 แต่คือตอนนี้อยากได้เหล็กประมาณยี่สิบกว่าอันมากเลยนะประมาณยี่สิบสี่อันนะครับผมเพื่อที่จะมา craft pickaxe ที่ทรงพลังที่สุดนะฮะว้าวตรงนี้มีบ้านหลังใหญ่อันนี้ด้วยเหรอโหสวยมากเลยเนี่ยเฮ้ยไม่เคยเห็นบ้านหลังแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะสวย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 แต่ว่าการที่เราจะเอาเหล็กเนี่ยไม่ลงเหมืองเราก็ต้องฆ่า iron golem ว่ะมาฆ่า iron golem กันดีกว่านะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำการฆ่า iron golem เดี๋ยวนี้แหละฮะทุกคนเดี๋ยวขอทำการ craft ดาบแป๊บหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการฆ่า iron golem นะหนึ่งสองสามแล้วก็ตีมันไปนะผมโอ้โหตีได้ไหมเนี่ยโอ้ตีไม่ได้นะฮะเอาไม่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 โอ้ยแค่นี้ก็ตีไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราจะสกิดมันยังไงดีวะโอเคครับโอเคครับผมโอ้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 ทุกคนโอ้มันเกิดการผิดพลาดมันเกิดการผิดพลาดใหญ่หลวงมันเกิดการผิดพลาดใหญ่หลวงนะฮะโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมันมาแล้ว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  มันมาแล้วมันมาแล้วโห เกิดการผิดพลาดใหญ่หลวงนะฮะทุกคนมาครับผมหนึ่งสองสามโอเคอันนี้น่าจะรอดนะฮะ เกือบตายไปแล้วไอ้แตมเอ้ยโอ้โห มึงเข้ามาเดี๋ยวมึงก็โดนตีไปด้วยหรอกนี่นะนี่นะนี่นะโหตายยากมากตายยากมากโอเคได้เหล็กมาแล้วนะฮะ โอ้เหล็กสี่เลยเหรอก็ได้อยู่นะฮะโอเคครับตรงนี้รู้สึกว่าจะมีเหมืองนะฮะทุกคนไม่รู้ว่าเหมืองลึกหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปหาเหล็กก่อนนะฮะทุกคนมันสว่างอย่างนี้มันก็สวยว้าวว้าวหูเลวินสวยงาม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 มากสวยงามมากเลวินครับผมโอเคครับขอเหล็กก่อนเลยละกันถ้าเหล็กครบนะฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็น pickaxe ที่โหดโหดเห่าแล้วเอาเรื่องให้ดูนะฮะแบบโหดมากนะฮะโหดมากโหดมากบอกเลยโหดมากนะฮะโอเคครับผมโอ้เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยโอ้มีเหล็กเยอะมากเลยฮะว้าวสวยสวยสวย เดี๋ยวไปหากันต่อเลยจนกว่าจะครบนะฮะเดี๋ยวหาเหล็กเพิ่มนะผมหาเหล็กเพิ่มโอ้ มันอันตรายมากโอ้โหอันตรายเกิน อันตรายมากฮะคุณผู้ชมคืออันนี้มันเล่นยากกว่าปกติอีกเพราะผมไม่รู้ว่าตรงไหนมันมืดมั่งนะผมลืมตัวไปเลยว่าที่จริงมันเป็นที่มืดนะฮะเออพวก monster มันเลยเยอะนะครับผมจริงๆถ้าผมอาไปปรับแกมมาในตัวเกมกลับเป็นปกตินะฮะคือตรงนี้มันจะมืดมันจะมืดทุกอย่างอ่ะก็ไม่แปลกใจเลยทำไม monster มันเยอะนะฮะไอผมก็ตกใจอยู่ตอนแรกๆนะโอเคครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะเพื่อวันนี้เนี่ยเราจะได้ที่ขุดที่ โอ พี แล้วก็ทรงพลังที่สุดผมจะไม่ย่อท้อต่ออะไรเด็ดขาดนะฮะมึงเจอพวกกูแน่ไอ้เวนโอเคครับเหล็กผมน่าจะพอแล้วนะฮะบอกเลยว่าเหล็กน่าจะพอแล้วเดี๋ยวขอกลับไป craft บนบ้านดีกว่านะเพราะว่าของในสล็อตผมมันเต็มนะฮะโอ้โหชิปกายแล้วชิปกายแล้วครับทุกคนนี่แน่ระเบิดป่ะเออ ไอ้โง่โอเคครับไปดีกว่าโอเคครับในตอนนี้เนี่ยเอ้ย ตกใจหมดนึกว่า iron golem นึกว่าผี iron golem มาล้างแค้นนะฮะโอเคครับในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอทำการตัดไม้เพื่อทำกล่องเก็บของแป๊บหนึ่งนะฮะผมรู้สึกว่าการเล่น Minecraft แบบนี้มันรู้สึกว่าสนุกตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าผมเนี่ยมีเป้าหมายว่าจะหาวัตถุดิบเนี่ยเพื่อเอาไปทำอะไรนะครับผมเออแบบหาวัตถุดิบเพื่อที่จะมาทำอาวุธที่โหดที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันทำให้ผมแบบรู้สึกว่าผมเนี่ยมีเป้าหมายในการเล่นมากต่างจากอ่าเล่น Minecraft ชีวิตรอดปกติที่ผมแบบนึกไม่ค่อยออกนะฮะว่าควรทำอะไรดีนะครับผมมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรจะทำอ๋อไม่มีเหล็กเพิ่มโอ้โหเอ้ยไม่มีหินเพิ่มเดี๋ยวขอโดหินขอโดหินจากบ้านเอ้ยจากตรงนี้ก่อนก็ได้นี่มาโอเคครับผมครบแปดปะถ้าครบแปดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอ้ยขออันนึงก็แล้วกันนะ <laughs> ขอดูหน่อยนะเออ <laughs> ไม่ว่ากันนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราทำเตาเผากันก่อนเลยนะฮะอ่าเรียบร้อยนะครับผมเตาเผาชาเวบแล้วก็ใส่ถ่านใส่เหล็กไปนะฮะอ่าเรียบร้อยโอ้ถ่านแค่นี้เองเหรอเฮ้ยผมว่าผมก็ขุดมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวขอไปเอาถ่านเพิ่มก่อนนะเดี๋ยวจังหวะนี้ก็รอมันเผาไปโอเค ครบแล้วนะครับผมจากนั้นนะฮะให้เราเนี่ยทำการเอาไม้มาอย่าบอกนะว่าไม้กูก็ไม่พออีกเนี่ยโอ้โหเจริญพรตัดแม่งบ้านนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวไว้วันหลังเราผ่านมาเนี่ยเราจะเอามาคืนแล้วกันนะ <laughs> วันหลังเราผ่านมาเนี่ยเราจะเอา เอาเอาตัดไม้เอาหินมาเติมคืนแล้วกันนะฮะโอเคครับทุกคนเราก็จะทำการนะฮะ craft pickaxe เหล็กมานะครับผมมาเป็นจำนวนแปด แปดอันนะฮะพอได้แปดแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยวางไปเลยฮะนี่ครับวางไปให้หมดแล้วก็ชเวฟนี่โอ้โห เอาชีวิตรอดของเรามันจะเปลี่ยนไปนี่ครับ iron spinning pickaxe นะฮะมันมาแล้วอ่าฮะอ่าฮะตายเคยตายไหมโอ้โห <laughs> เคยตายไหมแต่ว่าอานุภาพการทำลายมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงสูงมากนะฮะคือถ้าเราจะใช้อ่ะอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่กลัวส้นตีนนี่นะเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปฆ่ามันลูกไปฆ่ามันโอ้โห มาครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะลงเหมืองเลยนะฮะโอเคครับทุกคนจริงๆเราสามารถไปหาเพชรได้เลยเดี๋ยวเราจะลองหาเพชรกันสักหน่อยนะไปครับผมเออคือแต่ว่าอันที่เป็นเหล็กมันจะกากๆหน่อยนะฮะโอเคครับถ้าเป็นอันเพชรมันจะโหดมากนะโอเคครับผมเนี่ยเอ้ยไปเลยเอ๊บไปเลยโอ้มันไม่ค่อยลึกเลยอะถ้าเป็นอันเพชรมันจะโหดกว่านี้นะฮะโอเคครับผม
Okay.
แต่ว่าอันนี้เราก็ สามารถเอ้ยโดนอะไรตายวะน่ะเฮ้ยอ๋อได้อะไรไม่รู้ได้น่าจะได้เวลนะฮะโอเคครับผม โอ้ทองสวยมาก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 ครับผมโอ้โหแล้วทำไมทีนี้มันชิ่งอย่างนี้วะเนี่ยโอเคครับผมทำไมทีนี้มันชิ่งอย่างนี้วะเนี่ยโอเคโอเคฮะขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆโอเค ไหนล่ะไหนล่ะมีอ๋อเด้งออกซะแล้วโอเคครับแต่ว่าเราไม่มี บล็อก bedrock มันไม่สามารถเอามาใช้ได้นะโอเคครับผมอ้าวไม่นะ มันลอกไปแล้วอุ้ยเพชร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 ทุกคนผมเจอเพชร I am good luck โชคดีโอ้เจอเพชร oh my god พอที่ขุดโอ้แต่ว่าที่ขุดเราแลกกับการขุดมาขนาดนี้มันได้สูญสิ้นลงไปใน bedrock แล้วไม่นะ เอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้นะฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์ subscribe นะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาขุดเพชรกันนะฮะโอ้โหแบบ เฮ้ยมันทำลายบล็อก redstone ด้วยนี่หว่ามันไม่ได้ได้ของนี่หว่ามันทำลายไปเลยอะเพราะเผลอมันอาจจะทำลายเพชรผมไปแล้วไม่รู้กี่บล็อกก็ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนมากๆนะคะอยากให้มี part ต่อไปกดไลค์เยอะๆครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยวู้ฮู้